ไม่เกี <c ười> <c ười> ่ยวเลยสองคนนี้ไม่เกี่ยวเลยสองคนแค่ตบมือก็พอแล้วตบมือรองเพลงก็พอแล้วนี่ชิไปทำนเนะนิ้วนะข้าวแนะ Да.

1 1 1 1 1

Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp แย้มมุณีอบออัพเข้าไปแล้วเนี่ยมุณีอบัวไปป่าวเนี่ยสุขสันต์วันเกิดนะแฮปปี้เบิร์ธเดย์นะแฮปปี้เบิร์ธเดย์นะเลียมแฮปปี้เบิร์ธเดย์นะครับมาที่สนามมาดีโน่ครับขอแสดงยินดีขึ้นใหม่นะครับอบัวไปแล้วอบัวไปแล้ว

တ ాని ဒုဒ္ဒရေးဒီနေ့ပြမွေးနေ့ဖြစ်ပါတယ်ဟုတ်ကောပမမွေးနေ့ရှေ့ရဒီမှာစိတ်ကောင်းမနွားတော်ယောကဒီမှာကျောင်းနေမဟုတ်တာတရားကမဟုတ်ပါတရားမဟုတ်ပါနဲ့အာကျောင်းနေရံထိုးရံထိုးရပြမဟုတ်ခိုင်းရ

่ okay. Okay, <my> เดียโอเคอารมณ์แบบมิงอันยาจันลีป่ะเออี่มูนีเก็บเครว์ชิมใช่ป่ะบ๊ายบายล่ะบ๊ายบายตราตรัยบ๊ายบายบ๊ายบายม่ดี่จด้วยเต็มไปหมดอุ้ยดีใจด้วยยี่ยี่่องเฟรมอะไรต่